มาจ้าสตรอเบอรี่กองโตๆลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆแดงๆโตๆวันนี้เราจะพามากินสตรอเบอรี่กันนะจ๊ะ จ้าวันนี้จะพามากินสตรอเบอรี่ กองใหญ่ ลูกโตๆรสหวานนะจ๊ะ สวัสดีจ้า เพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ก็จะมากินสตอทีนี้สตอกินเปล่าๆก็จะเบื่อแล้วเพราะกินบ่อยก็จะเลยมากิน กับวิปครีม ก็ จะกินกับวิปครีมแล้วก็ กินกับนม นมข้นหวาน แล้วก็กินกับ พริกกับเกลือ ดูว่า แบบไหนจะอร่อยกว่ากัน นี่เราก็จะลองมากินกับวิปครีมก่อนเนาะ ว่าอร่อยหรือเปล่าเห็นเขากินกันก็ยังไม่เคยกิน เดี๋ยวจะลองกินดูว่ามันอร่อยไหม เลือกลูกที่น่ากินก่อนวันนี้มีแต่ ลูกใหญ่ๆน่ากินทั้งนั้นเลย มาลองกินกับวิปครีมเนาะ เพื่อนๆ เดี๋ยว อืม กิน อืม ก็อร่อยนะ อืม วิปครีมเย็นอืม น่ากินไหม อืม หอมวิปครีมหอมสตรอเบอรี่ อืม ฟินได้แบบอืม อืม อืม วิปครีมเพิ่งเอาออกจากตู้เย็น อร่อย เลือกลูกที่น่ากิน ก็ลูกใหญ่ๆ อืม อืม อร่อย หอม อืม อืม สตรอเบอรี่ก็หวาน แล้วหอมวิปครีมละ อืม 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 ไปลองมากินกับ นมข้นหวาน อันนี้ตามมะลิเลยเนี่ย ซื้อมาจากร้านไทย เอ่อ กระป๋องละ สามพันห้าร้อย วอน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ ประมาณร้อย เออ ไม่ถึงร้อยสิ เพราะเดี๋ยวนี้เรทเงินมันลงแล้วเนาะ เกือบเกือบร้อยแหละ อืม ลองมาจิ้ม จิ้มสตอ ถ้าเมืองไทยก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ นมมะลิกระป๋องละยี่สิบกว่าบาทหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว มันหลายปีแล้วเนาะ แต่อยู่ที่นี่เกือบร้อยอะ นม เอามาจิ้มนมกัน อืม เลือกสตอกันเนาะ เออ เห็นไหมเอ่ย อืม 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 อร่อย ก็อร่อยคนละแบบเนาะ อืม หอมนม หอมสตอ อร่อยดี เห็นเขากินกัน ก็เลยอยากกิน กินสตอเปล่าๆมันเบื่อแล้วเนาะ อืม อร่อยมาก อืม ฟินมาก อืม อืม อีกลูกหนึ่ง เหมือนนั่งอยู่ในดงสตอเลย จริงๆแล้วเราอยู่ทุกวัน อืม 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 อร่อย มันหอม อืม แล้วก็สุดท้าย เพื่อเพิ่มรสชาติ พริกเกลือ เผือกสตอแบบอย่างเดียวมัน กินแล้วมันก็เบื่อเนาะก็อยากแบบว่าเอามา จิ้มพริกเกลือ อืม มันก็อร่อยคนละแบบ แต่ที่น่าสนใจสุด วิปครีม อร่อย อยากกินอีก เพื่อนๆลองไปกินดูนะ อร่อยดี กินกับวิปครีม แล้ววิปครีมมันออกมา จากตู้เย็นเย็นๆ อร่อย หอมด้วย อร่อยด้วย อืม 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 สามอย่างนี้ชอบวิปครีมมากที่สุดเลย อ้วนดี กินแล้วอ้วนดี อืม อืม ดู ฟินอันเนี้ย ชอบวิปครีมสุดเลย อืม ตกลงชอบกินวิปครีมหรือกินสตรอเบอรี่ก็ไม่รู้ นมข้นก็อร่อย อืม อืม นมข้นอีกหน่อย อืม อืม ก็มีอย่างไม่ได้ลอง จิ้มช็อกโกแลต แต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อน มีแต่ของอ้วนๆอย่างนั้นเลย ช็อกโกแลตอย่างนั้นวิปครีม นมเนื้อ แค่นี้ก็ตัวแตกแล้ว ลองวิปครีมผสมนม เอานมก่อน แล้วก็ใส่วิปครีม อืม อืม คำมันใหญ่ หวาน อร่อย ตกลงชอบกินกับวิปครีมมากที่สุด นมข้นก็อร่อย และพริกเกลือก็ เคยกินแล้วเนาะ ก็ธรรมดาธรรมดา ก็วันนี้ก็ มาลองกินสตรอเบอรี่ดู ก็อยากรู้ว่าสามอย่างนี้อันไหนมันแบบว่า อร่อยสุดเนาะ ก็คือรสชาติก็คือ มันก็ต่างกันแหละ แต่ที่ชอบสุดก็คือวิปครีม ก็คลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ